ลักษณะนิ้วโป้คู่คว่ำนะครับ กดบีบลงไปให้กดนิ้วโป้ลงไปตรงๆนะครับกดไปตรงๆนวดขึ้นนวดลงอยู่แค่ข้อศอก กับหัวไหล่ ประมาณสัก3เที่ยวนะครับต่อไปเราจะมานวดแนว นิ้วก้อยนะครับ
อะไรลูก มาป้านวดให้เอามา เนี่ยเอามาเอามา
เอานิ้วโป้ชนกันนวดนะครับแนวนิ้วก้อย
เมื่อยปะ วิ่งมากเหนื่อย
ฉันก็ลืม
เอาปะเอาอีกปะ
ข้างล่างนั้น
ไปถึงข้อมือแล้ว
เมื่อยเหรอวิ่งเหนื่อยเหรอ
ก็เดินมาถึงข้อศอกนะครับ ประมาณสัก3เที่ยว
โอ้ยเย็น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 
เสร็จแล้ว เราก็มานวดแนวนิ้วกลางนะครับนิ้วกลาง ถ้าอยากให้มีน้ำหนักก็ต้องพยายามนั่งคุกเข่าแล้วตัวสูงๆไว้ เราก็ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ
บอกน้องก๋วยเตี๋ยว
ถ้าแนวนิ้วโป้แล้วครับเราหงายมือ นะครับ
อะไรนะ
กด ขึ้นกดลง เป็นหุ่นนี้เสร็จเดี๋ยวสบายเลยกลับไปบ้านนอนหลับสบายสบายได้สบายอยู่แขนเดียว
พอดีแขนนั้นพอดีเลยเนาะ พอดีแขนที่ยกไม่ขึ้นพอดี
อ้าว ต่อไปนะครับต่อไปเราถอยตัวมา ถอยตัวมาอยู่ปลายแขนแล้วให้ปลายแขนเฉียงลงมาสักหน่อยหนึ่งครับเฉียงมาหน่อยหนึ่ง นะครับ เราเฉียงมาหน่อยหนึ่งใช้นิ้วโป้คู่นิ้วโป้คู่เรากดนะครับกดแนวนี้นะครับ วางกับพื้นนะครับวางกับพื้นเลยแล้วเราก็ แรงกด น้ำหนักเบาๆ แต่มันได้นะครับมันได้
ไม่เขาไปถึงนิ้วแล้วแกทำอะไรนะ
มันอยู่ข้างหลังไงมันมองไม่เห็น
ตูดบังขนาดนี้ เป็นเรื่องเลยงานเนี่ย
นะครับ พอเรากดเสร็จตอนนี้เราก็จะจับแขนยกขึ้นสอดนิ้วก้อยลงนะครับ ดึง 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 ดึงมาดึงมาดึงเข้าหาตัว ประมาณ3เที่ยวต่อไปเราจะดึงแบบก้างปลาฉีกออกข้างนะครับ ไล่มาเลย อ้าว หนูไม่เห็นก็มองคนนี้สิเพราะคนนี้ก็ทำตาม ใช่ไหม ก็ต้องใช้หัวหน่อยพอเราก้างปลาเสร็จใช่ไหมจับพลิกมือ
มันใช้แต่หัวใจอาจารย์
เอาตัวเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็จะไป นะครับพลิก รีดฝ่ามือเขาเรียกว่าท่านี้เรียกว่ารีดฝ่ามือพอเรารีดฝ่ามือเสร็จเราก็ไปรีดนิ้วมือ
นิ้วลูกค้าคนนี้สั้น
<laughs> พอรีดเสร็จนะครับจับสอด สังเกตดูต้องนิ้วโป้งต้องอยู่ที่ทางเดียวกันนะครับจับ ตอนนี้เราก็จะหมุนซ้าย3รอบขวา3รอบ แล้วก็หมุนกลับ แล้วก็จับดึง มือนี้เราจับดึงไปหาเขาแต่มือนี้เราจับเหมือนจับแยกข้อมือแยกข้อมือของเขา นะครับ เสร็จแล้ว ตั้งลงนี้ครับนิ้วโป้กดนะครับ นิ้วโป้กดฝ่ามือแนวกลางฝ่ามือ พอเรากดที่เสร็จเรา ตี1 2 3นะครับ จับ เราก็ทำการจับ นะขยับตัวเข้าไป เอามือด้านในนะครับมือด้านในจับไว้นะครับ เสร็จแล้วมือด้านนอกคนไข้นี้เราก็ทำการบีบ ในลักษณะเหมือนบิดออกอย่างนี้นะครับบิดออก ขึ้นลง3เที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะจับบิดกลับนะครับเป็นการบิดกลับ ต่อไปนะครับเราใช้อุ้งมือบีบปลายแขนท่อนล่าง พอเสร็จแล้วเราก็จับ เราก็จะลำลิเก ลงมาบีบนะครับ เห็นไหมครับจะบีบ
ตุ้มกับลำ
ที่ให้ท่าลำเพราะว่ามันจับมันก็พอดีเลย แต่ถ้าเราไม่ลำนะก็จับบีบอย่างนี้ใช่ไหม
ปล่อย ปล่อยแขน
มันคนละแนวกัน วางลงเราก็จบแล้วนะครับ นี่คือ step ที่2
ไปไหนกะเพรามานี่ลูกมานี่กะเพรามาหามาไปไหน
เรียบร้อยครับเรียบร้อย